สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม miZoRu นะครับวันนี้ก็มีตัวละครเก่าเข้ามาอีกครั้งนะครับพร้อมกับหลุนจี้เครื่องรางที่จะเข้ามาอีกแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นการตั้งใจของเกมหรือเปล่าไม่แน่ใจก็4ตัวละครที่กลับมาอีกครั้งนะครับก็จะมีเป็นตัวละครที่ฮิตหรือเปล่าไม่รู้นะครับไม่เห็นติดอันดับเลยนะก็มีเออร์วินนะครับ เออร์วินเนี่ยเลือกสายลม1สายลม2สายลม3นะครับหัวใจเต้นแรงผนึกเคลื่อนย้ายป้องกันบังคับย้ายเอฟเฟกต์พื้นที่ทอร์นาโดฝ่ายตรงข้ามตกที่เรามาเบิ้ลหายหุ่นกระบอกเป็นตัวละครที่เล่นยากอ่ะมันดูเล่นยากไปมันก็เลยจะเก่งยากหน่อยเพราะมันเล่นยากนี่แหละแล้วก็มีสกอร์เปียนนะอัญเชิญแมงกะพรุนปรโลกอันนี้ถ้าเป็นเส้นทางเปลวไฟก็น่าจะเล่นง่ายขึ้นนะเนี่ยป้องกันขโมย marble ย้ายเพียงตำแหน่งที่ยืนนะ 55% 75% ติดตั้งด่านตรวจ 80% เพิ่มค่าผ่านทางแล้วก็ล็อกค่าผ่านทางก็ไม่น่าสนใจอยู่ดีอะหรือว่าใครชอบน้องก็ทำดูก็ได้นะนี่ตัวนี้น่าสนใจกว่าตัวนี้มาขายในเพชรด้วยนะเนี่ยใครกดทันก็จะโชคดีไปนะครับไม่ต้องมาทำเว้นเนาะถ้าจะเล่นกับแท็กแมทผีเสื้อสมุทรล่ะถ้าเรามีตัวละครโจมตี1ตัวแล้วอะแท็กแมทอีกตัวหนึ่งคือควรเป็นป้องกันเนาะตัวนี้ก็จะเน้นเป็นการโจมตีมากกว่านะเนี่ยมีโล่ซูเปอร์นะขโมย marble ในแถวลบนักอัญเชิญอันนี้คล้ายๆกับตัวนี้ก็คล้ายๆกับบอสซัมเนาะความสามารถบนเนี่ยแต่อันนี้เขาไม่ได้ให้มันเล่นแบบบอสซัมไงนี่เขามีเส้นทางเปลวไฟมาให้อันนี้ทอยลูกเต๋าไปลงพื้นที่พิเศษโจมตี1ครั้งลงพื้นที่ตัวเองโจมตีอีก1ครั้งพร้อมกับตกพื้นที่ก่อสร้างขโมย marble อ่ะเนี่ยโจมตีไปละ3ครั้งนะครับมีป้องกันขโมย marble มาให้นะครับแล้วก็มีเลือกหน้าหลังแล้วทอยพร้อมกับเลือกย้ายในระยะที่ทอยได้ด้วยตัวสุดท้ายตัวนี้เป็นตัวละคร victory ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเมล็ดพันธุ์แลนด์มาร์คมันไม่ได้เกิดในแถวเหมือนกับแบมบิน่าซากุระปลาแบมบิน่าก็ยังดีกว่าเลยถ้าจะเล่น victory เน้นดวงอะนะรวมๆแล้วก็เป็นอีเวนท์ที่ต้องการให้เราเก็บเพชรนั่นแหละนะเพราะว่าทุกคนน่าจะหนักหน่วงกับ2อีเวนท์ที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูอีเวนต์สุดสัปดาห์แห่งความสุขกันดีกว่านะครับอีเวนต์นี้เนี่ยเราจะเล่นหรือว่าทำได้เนี่ยในวันเสาร์อาทิตย์นี้เนาะคือในวันเสาร์และวันอาทิตย์เนี่ยเราล็อกอินเข้ามาเราก็จะได้เป็นตราประทับสุดสัปดาห์นะครับล็อกอินเข้ามาเนาะแล้วก็ถ้าเราเล่นในวันนั้นด้วยเนี่ยก็จะได้เป็นตราประทับสุดสัปดาห์สีน้ำเงินอันนี้นะครับสะสมอย่างละ2ใบก็คือวันเสาร์กับวันอาทิตย์อย่างละใบนะครับก็แลกเป็นสุดฮิตแพ็กการ์ดตัวละครได้เลยนะก็มันให้เยอะนะมันให้10ใบเลยเนี่ยสุ่ม10ใบโอกาสที่จะออกชาชาก็เป็นความฝันที่เป็นไปได้นิดนึงนะครับเป็นไปได้ขึ้นมาหน่อยเพราะมันสุ่ม10ใบนะแล้วก็ได้มาอีกอย่างละใบนะครับอันนี้ข้างล่างอ่ะแลกแล้ววัตถุดิบไม่หายนะแต่ข้างบนแลกแล้วหายไปนะครับอันนี้จะเป็นแพ็ค1ใบเนาะเหมือนกันนี่แหละอันนี้ก็แพ็ค1ใบนะครับแต่อันนี้จะเป็นแพ็ค10ใบแล้วก็มีอีเวนต์10เท่าด้วยนะอันนี้เราจะได้มาจากการทำภารกิจนะครับภารกิจไอเทมเนาะเราต้องไปรับรางวัลก่อนนะครับเราสามารถเนี่ยที่จะ สุ่มรับเป็น 300 เพชรนะครับ 200 เพชร 100 เพชร 500 หินเพชร แล้วก็ 300 หินเพชรเนาะ เพื่อมาแลกเป็นจำนวนเพชรตามนี้ได้นะครับ หรือถ้าใครอยากได้รางวัลเป็นเท่าตัวนะครับ 10 เท่าก็ต้องไปซื้อตั๋ว 10 เท่าประมาณ 99 บาท ก็คืออยู่ในนี้เลยนะ นี่ออร่าอวกาศนี่นะ ก็จะเป็นแพ็คสติกเกอร์ ล็อกอิน ได้แพ็คสติกเกอร์เล่นเกม 2 ครั้ง เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดูดีกว่านะ เนี่ยนะครับผม อัตราการสุ่มก็ยังไม่ได้ดูนะเนี่ยนะ อีเวนต์นี้ ไม่มาเลยนะ อันนี้เป็นแพ็คฟรีนะ จริงๆแล้วเราต้องสุ่ม100 เพชร โอ้โห สุ่มครั้งละ 100 ด้วยนะเนี่ย มาดูอัตราการสุ่มไอเทมกันดีกว่านะ แจ็คพอตธรรมดา โอ้ แจ็คพอตธรรมดาโอกาสออก A บวกที่ยากที่สุด คัมภีร์สายลมและดวงดาว 0.3% อัญมณีแสงดาว 0.6% ส่วนเมกาแจ็คพอตนะ คัมภีร์สายลมดวงดาว A บวกจะเป็น 3.4% แล้วก็อัญมณีแสงดาวจะเป็น 6.5% โอ้อย่าทำเลยนะครับ หลายหมื่นนะเนี่ย หมื่นเดียวไม่พอแน่นอนนะเนี่ย ขั้นต่ำ 30,000 ได้เลยนะทุกคน อย่าไปทำดีกว่า เก็บเพชรไว้ดีกว่านะ เล่นตัวละครที่มีอยู่แล้วดีกว่า หรือถ้าใครไม่มีตัวละครเล่นนะครับ ถ้ารีบมากก็จะแนะนำเป็นเทพีอัคคีผีเสื้อสมุทรนะครับ จริงๆถ้ารีบจริงน่าจะมีนาริไปแล้วหรือเปล่า ใช่ไหมทุกคน เอามาดูจี้เครื่องรางหลุดกันดีกว่านะ จี้เครื่องรางหลุดนี่นะครับผม อุปกรณ์เขียนแบบโลซูเปอร์อัลตร้านะ อันนี้ดีนะครับผม เป็นสร้างอาคาร3หลังย้ายเป็นตำแหน่งที่ยืน บวก 15% ไม่แสดงผลด้วย แล้วที่เรามีบวกเท่าไหร่ บวก 15 โอ้โห ไอจี้นี้ก็บวก 15 บวก 15 เท่ากันเหรอเนี่ย แม่งไม่อยากจะออกอะดิ เอาไปเล่นกับหมวกของเบนที่แล้วได้ดีเลยเนี่ย หมวกลอยฟ้า อย่างนาริเนี่ย เราก็จะขาดในประเทศอีกแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน อีเวนต์นี้ภาพรวมแล้วไม่ค่อยมีอะไรเนาะ ใครที่จะทำก็ขอให้โชคดีละกันนะครับผมขอให้ปิดอีเวนต์ได้อย่างน้อยเพชรนะครับ ส่วนใครที่ไม่ทำนะครับ ก็อาจจะไปรอจี้ในวันจันทร์นี้ดีกว่านะ จี้วันจันทร์เนี้ยก็น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับ อาจจะมีเลหลังเกี่ยวกับในประเทศด้วยอาจจะนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีละกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสถัดๆไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ พลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีครับ